สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงแจ๋วแจ๋วยายลินมาอีกแล้วค่ะมาคือเก่า <laughs> ค่ะพี่น้องเมื่อนี้ยายลินสิพามาเฮ็ดอีหยังวะติ <laughs> มาซอยยายลินเฮ็ดเวียกเนี่ยพี่น้องยายลินไปได้อืม ดินปลูกผักมาสองถุงค่ะอ่าสองถุงเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะสองถุงเนี่ยค่ะแล้วก็อีกถุงนึงนั่นก็สิเป็น อ่า ปุ๋ยคอกค่ะสิเป็นขี้ม้าขี้งัวอิหยังเสียอ่าฝรั่งเขาเจ้าผสมพร้อมให้เรียบร้อยแล้วค่ะยายลินสิเอามาไว้ถ้าใส่อ่าต้นบักพริกอ่าบัดยามที่ อ่าอีกจักสองเดือนสามเดือนพุ่นล่ะค่ะเป็นหยังยายลินคือซื้อมาไว้แท้ว่าติค่ะลางเทื่อของขาดตลาดค่ะพี่น้องและอีกอย่างมื้อนี้ยายลินไปย่างออกกำลังกายก็ตะเลิดตะเลยไปเรื่อยๆจนไปฮอดหม้องขายดินขายหยังก็เลยซื้อแล้วก็เลยเอิ้นแท็กซี่ให้เพิ่นมาส่งค่ะ ดินสามถุงนี่ตีเป็นเงินไทยสิอยู่ เอ่อ ราวๆ แปดร้อยบาทค่ะพี่น้องอยู่ราวๆแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะมื้อนี้ยายลินสิมาเฮ็ดอีหยังแหน่วะติ เอิ่ม เมีย <laughs> เว้าไปเมียไปพี่น้อง ค่ะยายลินสิมาเปลี่ยนกระถางค่ะได้เวลาที่สิเอาต้นผักกระถินนี่ผักกระถินน้อยอายุหนึ่งปีนะคะค่ะสิเอามาเปลี่ยนกระถางใบใหม่ให้เพิ่นค่ะอ่าสิเปลี่ยนดินพร้อมค่ะเพราะว่า อ่าก็ถ้าเปลี่ยนถ้าเราเปลี่ยนกระถางใบใหญ่ให้เขาก็สิใหญ่ไวหากเขาก็สิออกไปหากินได้ค่ะพี่น้องส่วน ส่วนตัวนี้ก็คืออัน ต้นผักหูเสือค่ะอายุสองปีค่ะยายลินสิเปลี่ยนกระถางให้เพิ่นอันนี้ก็เลี้ยงมาในบ้านได้สองหนาวแล้วค่ะรอดตายมาได้สองปีแล้วค่ะยายลินก็สิมาเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้เพิ่นใส่ปุ๋ยใหม่ให้เพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ เอ่อก็บ่ใครกินพอปานใดดอกหมู่ฟิลิปปินส์เพิ่นก็อยากได้ยายลินก็ชำให้เพิ่นไปปลูกค่ะคนฟิลิปปินส์เพิ่นก็กินค่ะพี่น้องค่ะก็มีไว้ติดบ้านพอ พอได้เบิ่งได้แยงเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอ่อ ต้นเงินต้นทองของยายลินค่ะที่จริงยายลินมีต้นใหญ่อยู่ในบ้านอยู่ค่ะ ก็สิเอามาเปลี่ยนดินให้เพิ่นอันนี้ก็เป็นหูเสือซึ่งแยกออกมาจากต้นแม่นะคะเนาะได้อายุหนึ่งปีค่ะยายลินก็สิมาเปลี่ยนให้เพิ่นใหม่ ส่วน อันนี้หว่านทิ้งหว่านเมล็ดใส่หน้าหนาวไว้ ผักกาดหินค่ะพี่น้อง อันยายลินช่วงหนาวๆนั้นยายลินเอาเมล็ดมาโรยถิ่มใส่กระถางเก่าไว้เพิ่นก็เกิดค่ะยายลินบ่ทันได้มีเวลาแต้มเบี้ยผักอยู่พี่น้องเพราะว่า ต้องรอให้อากาศสีอึมครึมจักหน่อยแต้มเบี้ยผักมันจั่งบ่เหี่ยวบ่ตายเนาะค่ะเนาะค่ะเอิ่ม ได้อิหยังมา อันนี้ก็สิเป็นต้น ดอกโปยเซียนค่ะยายลินกลับบ้านตั้งแต่พ.ศ. สองพันสิบแปด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็สะ สามสี่ปีเนี่ยค่ะยายรินเอาต้นโปยเซียนอ่ามาจากบ้านค่ะเอากิ่งเพิ่นมาชำเอาอันนี้คือต้นลูกเพิ่นค่ะเพราะต้นแม่เพิ่นน่ะตายแล้วค่ะยายรินตัดกิ่งแบ่งให้หมู่ให้พวกเพิ่นเลยตายบัดทีนี้ กิ่งที่รอดมานี่คือกิ่งลูกน้อยๆแบบนี้นะคะที่ยายรินเอามาซ้ำบัดนี้ยายรินก็เลยบ่กล้าตัดแบ่งให้ผู้ใดเพราะว่าย้านนางตายต้นโปยเซียนนี่ยายรินฮักฮักเด้อพี่น้องอันปลูกอยู่บ้านอยู่ชัยภูมินะดอกแดงงามหลายชื่อของเพิ่นก็คือหนึ่งในจักรวาลค่ะยายรินเป็นคนมักเลี้ยงต้นไม้ค่ะต้นดอกโปยเซียนต้นชวนชมน่ะยายรินเลี้ยงสมัยยายรินอยู่อุดร ค่ะยายรินสิเสียบยอดเอาเองเด้เอาสีขาวมาเสียบใส่สีแดง ความมักเนาะค่ะเนาะบ่ได้เรียนมาจากไสดอกเฮ็ดด้วยความมักมักมักปลูกดอกไม้ค่ะมักปลูกผักปลูกของทุกสิ่งอย่างผู้ใดซื้อยายรินก็ขายผู้ใดขอยายรินก็ให้ค่ะค่ะ ก็สิ มา ปลูกผักปลูกมี เออมื้อนี้มีโอกาสได้มาปลูกผักปลูกมี เนาะค่ะเนาะค่ะ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างต้นบัวบก เอ่อก็มี ค่ะปีนี้ต้นบัวบกนั่นโชคดีค่ะเมล็ดเพิ่นอันร่วงในกระถางเพิ่นก็เกิดเนาะค่ะเนาะ ค่ะยายรินก็มีหลากหลายอย่างอยู่เด้อพี่น้อง ต้นตำลึงยายรินก็สิได้อัน เอามาเปลี่ยนดินใหม่อันนี้ก็เป็นอันหว่านเบี้ยไว้คือกันพี่น้องเนี่ยดินดินที่มันหมดสภาพ เอ่อแล้วนี่เวลาเราหว่านเบี้ยผักเบี้ยผักบ่ค่อยอยากใหญ่ค่ะพี่น้องมันเป็นดินเก่าที่ แต่ปีกายปีก่อนเนี่ยค่ะยายรินก็เอามาปลูกสะสมปฐมกันไปทั่วคืออ่ำได้ดินใหม่มายายรินก็สิมีดินที่ อ่าเป็นดินเก่าแต่ว่ายายรินเอาสารอาหารใส่ก็จากปุ๋ยหมักที่เฮาหมักข้ามปีนั่นล่ะค่ะไปผสมเพื่อที่สิได้มาช่วยเหลือดินใหม่นี่ค่ะอ่าซื้อหลายบ่ไหวพี่น้องแพงหลายใส่สิค่าแท็กซี่ค่าแท็กซี่สี่ร้อยบาทบ้านเฮาพุ่นเด้พี่น้องค่ะ ค่าแท็กซี่แพงค่ะ ยายรินก็เอามาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ เดี๋ยวบัดยามแล้วแล้วจังมาเบิ่งอีกเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน <laughs> ได้เวียกอยู่เด้พี่น้องมื้อนี้ฮกอึ้งตึงหลังบ้าน มื้ออื่นยายรินจังค่อยสิมาเคลียร์กระถางให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะถ่ายดินถ่ายกระถางให้เพิ่นแล้วก็ อ่า รดน้ำปุ๋ยหมักเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็ใส่ฮอร์โมนให้เพิ่นนำ เอ่อยายรินใส่ไข่สดกับนมค่ะ อ่าช่วงที่เราถ่ายดินถ่ายหยังให้เขาใหม่ๆนี่ยายรินสิให้ฮอร์โมนแบบอ่อนๆปุ๋ยแบบอ่อนๆไปก่อนค่ะเพราะว่าอ่า ตื่นเนาะเนาะค่ะเนาะเขาตื่นค่ะ เอาออกมาจากบ้านนี่จักหน่อยนี่ก็สิให้น้ำเขา ย่อยสะเด็ดเบิดซะก่อน ยายรินจั่งค่อยสิเอาเข้าไปพักไว้ในบ้านค่ะ เดี๋ยวเอาผ้ายางพลาสติกไปปูในบ้านแล้วก็เอาวางไว้รวมกันค่ะ จนกว่าเขาสิฟื้นตัวอีกจักหน่อยพู้นก็จั่งค่อยสิได้ยกออกมาใส่แดดใส่ลมค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ก็สิเอามาวางใส่แดดเลยก็บ่ได้เขาสิน็อกค่ะพี่น้องค่ะ ต้นไม้ก็ยากเดะพี่น้อง ดูแลยากแหน่จักหน่อยอยู่เดะค่ะ แต่ว่าก็ต้องเรียนรู้เขาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อ่า ลางเทื่อร้อนหลายเขาน็อกแดดค่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาอยู่ในบ้านอุณหภูมิที่สม่ำเสมอมาตลอดทั้งปีเนาะค่ะเนาะ จู่ๆเอาออกมาวางไว้นี่ ว้าย แล้วโลดพี่น้อง ยุบอ้วยซ้วยตายหนีจากเราจ้อยค่ะ ยายรินก็มีแนวมาฝากมาต้อนส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอให้โชคดีมีชัยซุผู้ซุคน ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ